เคยเก็บเถ้าสงครามนี้กันหรือยังฮะ เถ้าสงครามเก็บโลหิตนะครับ การที่จะมาเก็บได้นี่เราต้องมาหาราชาแห่งเลือดของเรานั่นเองนะ เมืองใต้ดินบอสตัวสุดท้ายนะครับ แมปแดงเดือดนะ เจ้าเถ้าสงครามนี้มันเป็นยังไงใช่ไหมครับ เป็นเถ้าสงครามที่ใส่คุณสมบัติทักษะต่อสู้ลงไปในอาวุธได้ นั่นคืออาบเลือด ทักษะต่อสู้ที่ใส่ได้ เก็บโลหิตหนึ่งในทักษะต่อสู้ภาคีโลหิต พลังที่ราชาโลหิตแบ่งให้ หมุนตัวแล้วแทงรัวต่อเนื่อง ช่วงชิงเลือดและ HP จากคู่ต่อสู้ ใช้กับอาวุธที่สามารถแทงได้ฮะยกเว้นอาวุธที่ทู่ๆใหญ่ๆขนาดยักษ์นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้กับนี่เลยนะฮะ ดาบใหญ่สองงามหรือ ไม้พองลูกเสือของเรานั่นเองนะ เป็นดาบที่มี ค่าของเลือดออกเยอะที่สุดนะฮะเท่าที่ ได้ลองเทสมานะครับ พอใส่แล้วค่าเลือดออกไปถึง 106 เลยมั้งฮะ นี่ พวกนี้ศัตรูพวกนี้มันอ่อนเกินไปนะครับ มันอาจจะไม่เห็นฤทธิ์ของมันนะฮะ แต่ศัตรูพวกนี้มันมีโล่ครับ ชุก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 เห็นไหมฮะ พอกดปุ๊บก็จะเข้าไปฟันไม่ได้มีสถานะเลือดอะไร หรือว่าเอฟเฟกต์เลือดโชว์นะครับ แต่สังเกตว่าพอเจอทหารที่เป็นโล่นะฮะมันก็จะเด้งออกมานะครับ ทำให้เถ้าสงครามนี้ถูกหยุดนะฮะนี่เห็นไหมครับ มันถูกหยุดนะฮะ เราต้องรอจังหวะที่มันเปิดโล่อยู่นะครับ แล้วค่อยแทงออกไป นี่ มีความรุนแรงเยอะมากเลยนะครับ ชึกชึกชึกยังไงฮะ แทงรัว ยับ เพื่อนๆก็สามารถมาเก็บได้นะครับ มันเป็นเถ้าสงครามที่ไม่ต้องเสียเลือดนะฮะ เหมือนกับเถ้าสงคราม เอื้อฮาราคิรีของเรานะครับ เป็นไงบ้างฮะ ชวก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  ชวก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  ขอบคุณทุกคนมากครับที่เข้ามาชมนะครับ